ไปไหนก็ไป
เฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวแจ้งความนะพี่
มึงแจ้งเลยมึงไปแจ้งเลยกู
อ่ามาดิ เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ
อะไร อะไรของมึง
ทำอะไรพี่ไอ้น้อง
ผัวเมียเขาทะเลาะกันเป็นไรมีปัญหาอะไรมึงไปเลย
คือหนูค่ะ
น้องมีอะไรพี่เฮ้ยพี่ข่มขืนน้องเหรอ
ผมขืนอะไรผัวเมียเขาทะเลาะกัน
เฮ้ยพี่ทำงี้ได้ไงอ่ะ ฮะ เป็นไรป่ะน้อง เป็นไรป่ะ
อย่ายุ่งอย่ามายุ่งเรื่องผัวเมียไปไปยุ่งอย่ามายุ่งยุ่งผมมานี่
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อน พี่ทำอะไรน้อง
มันฉุดหนูอ่ะ
มันทำอะไร ฉุดเหรอเฮ้ยพี่ฉุดน้องทำไมอ่ะ
หนูนั่งวินเข้าบ้านอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่าไปชี้หน้ากูมึงเป็นใครเนี่ยฮะ
อ้าวพี่ผมขี่รถมาเจอพอดีพี่ทำอย่างนี้ได้ไงน้องเป็นผู้หญิง มาใครเนี่ย เรามาใคร
มาคนเดียวค่ะหนูนั่งวินเข้าบ้านแล้วแล้วมันก็พาหนูมาทางเนี้ย
นี่เมียกู
อ้าว เฮ้ยพี่ทำอย่างนี้ได้ไง
นี่เมียกู
ใช่ป่ะน้อง
เมียมึงที่ไหน
อ้าวไม่ใช่เมียพี่ทำงี้ได้ไง
เอา นี่เมียกูมึงมายุ่งอะไร
อ้าว ทำไมอ่ะ
มึงไปไหนก็ไป
เฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวแจ้งความนะพี่
มึงแจ้งเลยมึงไปแจ้งเลยกลัวกลัวกลัวเหรอฮะกลัวมึงเหรอ
อ้าวมาดิ อุ้ย เออดิ เออดิ เออดิเอออืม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 
มึงเจอกู เจอ
อืมอืมเป็นไรไหมเป็นไรไหมเป็นไรไหมน้องเป็นไรไหม
ไม่เป็น
เป็นไรไหม เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อนไหม บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะมันพาหนูวนอ้อมมา
อืมแม่ง แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนู้น
อยู่ไกลไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมาพี่ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว พี่เรียนมวยมาไม่ต้องกลัวใจเย็นใจเย็นนะเดี๋ยว
อ้าวพี่ พี่ใครอ่ะอีกอ่ะ
ตกใจหมด เฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจคนบ้าแถวนี้น้อง ตัวตึงหนองแขม ช่างแม่ง บ้านเราอยู่ไหน
บ้านอยู่ ตรงในซอยนั้นค่ะเดี๋ยว
ซอยนั้นใช่ไหม
พี่รบกวนไปส่งหนูได้ไหมหนูกลัวพี่
ได้เดี๋ยวไปกับพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่ต้องกลัว ไปไปไปเดี๋ยวขึ้นรถเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้าน
หนู
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แล้วน้องมาค่ำๆมืดๆอย่างนี้ได้ไงเนี่ยมันอันตรายนะ
หนูเพิ่งเลิกงานค่ะ
โอ้โหเจอคนประเภทพวกนี้ไม่ได้เลยนะน้อง
ตุ๊ดมึงจะไปไหนมึงลงมึงลงมา มึงลงมา
เดี๋ยว รอพี่ก่อนสองที่เอ้ย เอ้ยอืมอืม มาเลย สู้เหรออืมสู้เหรอเออ สู้เหรอ เออ เดี๋ยวโทรเรียกแจ้งตำรวจเลยเดี๋ยวโทรแจ้งตำรวจ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ต้องกลัวอยู่พี่ไม่ต้องกลัว
พี่รีบไปเถอะ เดี๋ยวหนูแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวแจ้งตำรวจก่อน ไม่ต้องกลัวอยู่พี่ไม่ต้องกลัว
ฮัลโหลพี่พี่ไปขับไปเลยก็ได้
ไปไป
ฮัลโหลค่ะ แจ้งตำรวจค่ะ